ใบเฟิร์นโพสต์แรกหลังให้สัมภาษณ์เลิกนาย ณภัทรคุณแม่ให้กำลังใจสุดซึ้ง หลังจากที่นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนถึงสาเหตุการเลิกรากับนาย ณภัทรโดยยืนยันว่าทั้งคู่ยังคงรักกันอยู่แต่ด้วยเหตุผลบางประการจึงตัดสินใจแยกทางแต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใบเฟิร์นก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์เป็นครั้งแรกหลังจากให้สัมภาษณ์เรื่องความรักไป ใบเฟิร์นโพสต์ภาพบวงสรวงละครทองประกายแสด ใบเฟิร์นได้โพสต์ภาพบรรยากาศบวงสรวงละครทองประกายแสด พร้อมกับภาพต่างๆที่แฟนคลับส่งมาให้กำลังใจเป็นการแสดงให้เห็นว่าใบเฟิร์นยังคงทำงานอย่างเต็มที่และไม่ได้ปล่อยให้เรื่องส่วนตัวมาเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจใบเฟิร์นเป็นจำนวนมาก และแม้ว่าจะมีบางส่วนที่แสดงความเห็นในเชิงลบแต่ใบเฟิร์นก็ไม่ได้ตอบโต้ใดๆคุณแม่ให้กำลังใจสุดซึ้ง นอกจากนี้คุณแม่ของใบเฟิร์นก็ได้โพสต์ภาพกอดลูกสาวพร้อมกับแคปชั่นไว้สั้นๆแต่สุดซึ้งว่า รักลูกที่สุดคนเก่งของแม่ซึ่งใบเฟิร์นก็ได้ตอบกลับไปว่ารักแม่สุดหัวใจ แสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันระหว่างแม่ลูก มุมมองของชาวเน็ต จากโพสต์ของใบเฟิร์นหลายคนมองว่านี่อาจจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าใบเฟิร์นกำลังเข้มแข็งและพร้อมที่จะก้าวต่อไป โดยมีครอบครัวคอยเป็นกำลังใจอยู่เสมอ สรุป หลังจากที่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องการเลิกรากับนาย ณภัทรก็ได้มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจและแสดงความเห็นในเชิงบวกซึ่งแสดงให้เห็นว่าใบเฟิร์นยังคงได้รับความรักและการสนับสนุนจากแฟนคลับและถึงแม้ว่าจะต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ใบเฟิร์นก็ยังคงเข้มแข็งและพร้อมที่จะก้าวต่อไป